ครับวันนี้ ผมเลือกจะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการสาธิตการใช้งานเครื่องเกม100นะครับตัวนี้เราจะมาโปรแกรมในตัว Suzuki Swift นะครับ ตัวนี้เป็นชิป 46 เครื่อง 433 ในวันนี้เราไม่ได้ใช้รีโมทของตัว IK จริงๆตัว IK ของ Autel เราก็สามารถสร้างได้นะครับแต่ในเคสนี้เรา ใช้รีโมทของ VVDI สร้างเป็นเมนูไคซาชินะครับ Keyless Go ID 46 FS FSK 433 นะครับ สังเกต FCID เป็น TS 008 นะครับ ตัวนี้เราก็สร้างแล้วนะครับด้วยเครื่อง VVDI ได้เป็นตัวนี้มาเป็น XS นะครับจริงๆ IK ก็สร้างได้นะครับของ Autel แต่เคสที่พอดีเราไม่มีนะครับเราเลยโชว์ตัวเป็น XS ของ VVDI นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโปรแกรมกันนะครับอันดับแรกเราก็ on switch เราเอาตัว VCI นะครับต่อเข้ากับพอร์ต OBD อยู่ข้างล่างเนี่ยครับเขียวๆอยู่ข้างล่างต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ EMO นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Swift กดตัว S นะครับ เป็น Suzuki นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นรหัสความปลอดภัย8หลักนะครับอันนี้เราเลือกเป็น manual แต่เนื่องจากเครื่อง Autel สามารถจะออนไลน์ได้นะครับ เราเลือกเป็น China ก็ได้นะครับแล้วก็เลือกเป็น ไคซาชิ Smart Key นะครับ กด yes ไปนะครับ ต่อไปเราก็เป็น Emo Status Scan ตัวนี้เป็นเมนูเด็ดของ Autel ที่สามารถจะสแกนระบบแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลย นะครับมันก็จะบอกว่าระบบ Emo DTC ผ่านหมดไม่มี fault อะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเมนูนี้เลยครับ Add Key Guided ก็คือตัว Add Key โดยมีกระบวนการแนะนำการทำงานให้เครื่องบอกให้กดไฟผ่าหมากเรากดไฟผ่าหมากนะครับป้องกันไม่ให้รถหลับ กดโอเค เครื่องบอกให้ Switch on นะครับถ้า Switch on ไม่ได้ต้องทำการ Short Circuit เพื่อให้ on ได้ตอนนี้เรา on ได้อยู่เพราะเรามีดอกที่ใช้ได้อยู่นะครับมันเลย on ได้เกิดเป็นเคสหายหมดคุณต้อง ต่อสายเพื่อจะบังคับ on มันนะครับแล้วกดโอเค ต่อไปก็กด Start เพื่อเริ่มงานนะครับ เครื่องบอกว่าทุกครั้งเวลาที่โปรแกรมมันจะลบตัวเก่าทิ้งทั้งหมดนะครับฉะนั้นเราต้องเตรียมดอกทุกดอกมาให้หมดเราก็กดโอเคไป เครื่องถามว่าจะใช้เรามี PIN code 8หลักไหมในเคสนี้เราจะให้มันหาผ่านทาง network ก็กด yes นะฮะ มันจะหาผ่าน network ให้เลย เครื่องบอกว่าให้ทำตามวิธีการตามขั้นตอนดังนี้นะครับ หลังจากที่กดโอเคให้เอาดอกตัวแรกไปแตะที่ปุ่ม start นะครับ จนกว่าจะมีเสียงตอบรับกดโอเคไปนะครับแล้วเราก็เอาดอกแรกนะครับไปแตะที่ปุ่ม start สังเกตว่ามีเสียงตอบรับหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องบอกว่าดอกแรกเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำตัวที่2นะครับ เราก็ต้องกดว่าจะทำเพิ่มหรือไม่ เราก็กดว่า yes ถ้าเราทำตัวเดียวเรากด no นะครับ อันนี้เราทำตัวที่2ก็กด yes ไป เครื่องก็อธิบายแล้วนะครับ ให้เราไปแตะที่ปุ่มหลังจากที่กดโอเคนะครับเราก็กดโอเคไป เอาไปแตะที่ปุ่ม มีเสียงตอบรับนะครับ ก็ตัวนี้กลายเป็นตัวที่2แล้วนะครับ เราทำแค่2ดอกเรากด no เพียงแค่นี้นะครับ ก็วิธีการก็ learning complete เรียบร้อยแล้วง่ายๆเลยนะครับ ด้วยเครื่อง KM100 ในระบบก็บอกว่าตอนนี้มี 2 ดอก success ลองมาทดสอบกันดูนะครับ นี่คือตัวใหม่ที่ทำเพิ่มนะครับ เราก็ทำใส่กรอบไว้กดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราเอาดอกนี้ออกนอกรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบการสตาร์ทนะครับ กด on เหยียบเบรกอ๋อนี่แบตอ่อนนิดนึงนะครับ ก็จบขั้นตอนนะครับ การโปรแกรมกุญแจตัว Suzuki Swift ด้วยเครื่อง KM100 ครับ สนใจวิดีโอดีๆ ก็ติดต่อที่ผลเลิศได้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ